สวัสดีค่ะค่ะ และตอนนี้นะคะหมอดาวนะคะ ก็จะมาแนะนำอาหารที่ช่วยในเรื่องของโควิด เรื่องของภูมิคุ้มกันค่ะ นี่เลยค่ะ ก็มีส่วนผสมของหอมแดงนะคะ มีข่าตะไคร้นะคะ มีกระชายด้วยนะคะ เป็นต้มไก่ค่ะ ก็คือเป็นน้ำซุปไก่แล้วก็ใส่สมุนไพรนะคะ สมุนไพรตรงนี้เป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อน ฤทธิ์ร้อนก็คือว่าทำให้เกิดการไหลเวียนของเลือดได้ดีนะคะ แล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ เราจะเห็นได้ว่าหอมแดงเนี่ย อันนี้เป็นสีขาวๆใช่ไหมคะ พอแกะเปลือกแดงๆออกมาเป็นสีขาวสีขาวเนี่ยนะคะ จะเป็นตัวหนึ่งค่ะที่เขาเรียกว่าไฟโตนิวเทรียนนะคะ ก็คือเป็นกลุ่มที่ทำให้ช่วยนะคะ เรื่องภูมิคุ้มกันค่ะอะลิซินนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ พวกเรานะคะ ลองดูค่ะ อาหารของไทยๆเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวหมอดาวจะซดซูดให้หมดเลยค่ะ ซดซูดให้หมดเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มีทั้งโปรตีนนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยภูมิคุ้มกันดีด้วยนะคะ นาทีนี้ค่ะ พึ่งพาตัวเองโดยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์กันเนาะ แล้ววันนี้คุณหมอพริตตี้ไปก่อนนะคะ พร้อมกับซุปไก่ที่อุดมไปด้วยพืชสมุนไพรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขิงข่าตะไคร้แล้วก็มีกระชายด้วย มีหอมแดงด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ